เตะ
วิดีโอ นี่หรือเปล่าที่เขาว่า พระเจ้านั่ง พระพุทธเจ้านั่งใช่ไหม เออเป็นเหมือนลำปอที่เขาเอาไปทำบ้านทำอะไรเขาว่างั้นน่ะ แต่ว่าแปลว่านอนด้วยนั่งด้วยนอนด้วยนั่งด้วยนะ โอเค เราจะได้ภาพเพิ่มนะคะ นี่ไงบ้านเวลาปราสาทตามปราสาทต่างๆเขาทำประตูขึ้นเขาทำประตูแบบนี้ ประตูในปราสาทพลวงปราสาทบ้านพลวงอะไรนะเปิดประตูเปิดปิดประตูเนี่ยเขาเปิดปิดประตูแบบนี้นะ
อืม
เออให้เจ๊มองเห็นว่าเขาทำแบบนี้
เอาสองข้าง
ใช่เปิดปิดเลย ไม่มันก็
ทำมันประตูเสร็จ
ฝั่งตรงนี้จะเป็นทุ่งนา แล้วก็จะมีน้ำ ด้วย
โอ้ย โอ้ยพากันกดดินทำอะไรเนี่ย โอ้ยน่ารักนะ
จะทำอะไรปลูกอะไร
โอ้ยมาลิงใด ไม่สะกดใด
ก็ใส่ชุดสารี
โอ้น่ารักจังเลย
โอ้นี่ดูปลา
ที่เหรอ
ฮะ มัชรี อาชา เขาทำอะไรกิน ถือขี้ออก ถือขี้ออกก็คงจะเอาไปป่นไปอะไร อันนี้เป็นเมนูอาหารนะคะ ยามเย็นนะคะ
ไปหมกมั่ง
เป็นหมกนะคะ บ้านเขาจะรู้จักหมกเหมือนบ้านเราหรือเปล่า
นอนติดะที่เรา
ไม่รู้เรารู้จักกบ
เลย อาแจ้งบอก
ฮะ
เปรี้ยวบอก
เออ ดู แล้วบ้านเขานี่คือบ้านเขาใช่ไหม อันนี้เราพาทุกท่านมาชม community ดูเนชวารี ใช่ไหม ดูเนชวารี
दुनेश्वरी पहाड़।
ดูเนชวารีปะฮารนะคะ ดูเนชวารีปะฮารก็คือเป็นชุมชนดูเนชวารีนั่นเองนะคะ ชุมชนดูเนชวารีนี่โอ้มี school ด้วย มีโรงเรียนด้วยใช่ไหม this school right
Yes.
อืม
ที่ไหน
นั่นแหละดูครูสิ
เนี่ย
<laughs> เขาบอกว่าสัมภาษณ์ครูสิก็ว่านางน่าจะเป็นบานโลง
เนี่ย <laughs> อ๋อเนี่ยคุณครู
อันนี้จะเป็นขี้วัวนะคะ อันนี้จะเป็นขี้วัว ก็จะทำขึ้นแบบนี้นะคะนี่ตากแห้ง อ๋อ นี่คือโรงเรียน อ๋อสวยจัง This no have student.
Video.
ใช่จ้ะ